กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการนะครับ เป็นช่วงชนะพารวยครับ วันนี้เราจะไปดูก๋วยเตี๋ยวชัยชนะครับ เพราะอะไรครับ โอ้โห ก๋วยเตี๋ยวนี้เติบโตอย่างรวดเร็วมากนะครับ ตอนนั้นก็ต้องส่งหน้าที่ให้กับน้องขวัญแล้วละครับ ที่จะพาเราไปติดตามว่าอะไรบ้างที่จะเป็นปัจจัยให้ก๋วยเตี๋ยวชัยชนะนั้นเติบโตอย่างรวดเร็วครับ
ช่วง ชนะพารวย
คุณผู้ชมค่ะช่วงชนะพารวยในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยถึงโอกาสในการสร้างรายได้สร้างอาชีพ กับแฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อตุ๋นแล้วก็ลูกชิ้นปิ้งชัยชนะค่ะ จะเห็นว่าตอนนี้นะคะ นโยบายของผู้บริหารนี่เรียกว่ายอดเยี่ยมมากเลย เพราะว่าเปิดโอกาสให้ใครๆ ก็สามารถมีธุรกิจเป็นของตัวเองได้ แล้ววันนี้นะคะเรามีโอกาสได้ร่วมพูดคุยกับคนที่สนใจและอยากที่จะเป็นแฟรนไชส์ของก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อชัยชนะนะคะ ขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราค่ะ พี่จิรายุจันเต็มค่ะ แล้วก็ที่มาพร้อมกับคุณชนะรัตนภักดีนะคะ เจ้าของแฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อชัยชนะนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ช
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
มครับ
พี่ชนะคะพูดถึงแฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อชัยชนะเนี่ยรู้สึกว่าตอนนี้หลังจากเดือนสิงหาคมนี่มีอะไรดีๆพิเศษพิเศษมาฝากคนที่สนใจเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ
สำหรับคนที่ยังไม่มีอาชีพนะฮะอยากมีอาชีพสำหรับคนที่มีอาชีพอยู่แล้วก็อยากมีรายได้เพิ่มถูกไหมฮะหมายถึงว่าค่าใช้จ่ายไม่พอกับรายรับรายรับไม่พอกับค่าใช้จ่าย
อืม ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านฟังทางนี้ แล้วก็ หลายท่านบอกว่าเอ้ยส่งเข้ามาแล้วก็ไม่เห็นได้รับอะไรเลย
ค่ะ อืม
คือเราต้องบอกว่ามันเดือนละครั้งใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่จะได้รับฟรีเนี่ยมันก็มีน้อยเพราะฉะนั้นเรายังเปิดโอกาสให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่อยากทำธุรกิจได้ทำธุรกิจ
อืม
เราก็เลยมีโครงการเราและธนาคารอิสลามนะหรือ
ค่ะ
iBank เนี่ยร่วมมือกันนะครับแล้วก็บริษัททิพยประกันภัย
อ
จำกัดมืหาชนเนี่ยได้ร่วมมือกันทั้ง3ภาคส่วนของหน่วยงานนี้นะฮะได้จัดโครงการขึ้นมา
ม ค่ะ
เป็นโครงการบอกว่าไม่มีเงินทุนก็เป็นเท่าแก่ได้
โอ้ ฟังดูแบบว่า
ครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะไม่มีเงินแต่ทำ
ไม่มีเงินทุนก็เป็นเท่าแก่ได้
ธุรกิจได้ ค่ะ
ท่านสนใจแฟรนไชส์เราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นปิ้งก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เราอนุมัติวงเงินให้เต็มเลยวันนี้เรามีวงเงินรองรับท่านไว้เนี่ยนะรายละ
อืม
50,000 เนี่ย 50,000 คน
ค่ะ
สามารถที่จะกู้เงินกับธนาคารอิสลามได้เลย
อ
ท่านืจะมีแบ็คลิสท่านจะมีหนี้ท่านจะมี
ม
เครดิตบูโร
ค่ะ
ที่ท่าน ไม่สามารถกู้แบงค์ไหนได้มาที่นี่กู้ได้หมดนะครับ
อุ๊ยได้หมดเลยเหรอคะ
แต่เรามีกติกาคือว่า1ท่านต้องตั้งใจทำ 2หมู่บ้านละ1แห่ง
อืม ค่ะ
นะฮะ3จุดละอย่าซ้ำซ้อนกันเพราะเราจะไม่ให้ซ้ำซ้อนใครทำธุรกิจนี้ต้องให้ได้เกิดทุกคน
อืม ค่ะ
นะฮะไม่ฉะนั้นโครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการแรกและโครงการเดียวตอนนี้ที่มีขึ้นในประเทศไทย
อืม ค่ะ
วงเงินทั้งหมดนี่ 2,500 ล้านบาท
อือหือ
เพราะฉะนั้นอยากจะบอกท่านผู้ชมด้วยว่าถ้าท่านสนใจ อยากจะมีรายได้อย่างที่ผมพูดนี้อยากจะเป็นเถ้าแก่นะฮะโดยที่ไม่มีเงินทุนเนี่ยวันนี้เราเปิดโอกาสให้ท่าน
ค่ะ
ท่านส่งจดหมายมาตามที่อยู่นี้ท่านโทรมาตามหมายเลขที่ผมพูดนี้ถูกไหมฮะตามที่ขึ้นจอข้างล่างนี้เพราะฉะนั้นทุกท่านวันนี้ท่านต้องจดจ้องมาที่นี่นะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
เตรียมปากกาจดไว้เลยโครงการนี้เนี่ย
อ่ะ ค่ะ
มีน้อย
อืม
ท่านสนใจท่านได้เลยผมกล้าการันตี 100% ว่าท่านยื่นมาท่านได้รับโอกาสนี้แน่นอน
ค่ะ โอ้โห
ครับ
ค่ะ อย่าพลาดนะคะ โอกาสดีๆ มีน้อยมากๆเลยตอนนี้รัฐบาลเขาช่วย ธนาคารเขาก็ช่วยนะคะทิพยประกันภัยก็ช่วยอีกต่างหากนะคะมาถามถึงพี่ยุบ้างดีกว่าในฐานะที่เป็นผู้โชคดีทางบ้านที่ได้รับมอบโครงการนะคะ
ครับ ถูกต้องครับ
ก็คือแฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อชัยชนะฟรี
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่เป็นผู้โชคดีหนึ่งในหลายร้อยเลยใช่ไหมคะพี่ชนะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ ก็ดีใจมากๆ แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้ด้วย เพราะคน
อือฮึ
อืม
ก็เยอะ ก็ในใจก็คิดว่าคนที่เขาลำบากกว่าเราก็น่าจะมี แต่
ค่ะ
อือฮึ
เหตุผลของเราก็มีในการที่อยากจะเลี้ยงดูแม่ที่ป่วย ค่ะ แล้วก็อยากจะมีอาชีพที่คอยช่วยสามีในการที่ว่าหาเงิน
อ
เพิ่มรายได้
อ่า
ืม
ครับลูก2
ค่ะ
คนเงินเดือน 4,000 ยังไงก็อยู่ไม่ได้น้องขวัญถูกไหม
อ
ค่ะ
ฮะเพราะฉะนั้นค่าครองชีพในนี้ก็แพงถูกไหมครับ
ืม ค่ะ
ค่ะ
พี่น้องไม่ต้องไปท้อนะครับยิ่งเจอน้ำท่วมเจอนู่นเจอนี่ถูกไหมตอนนี้เราเปิดโอกาสให้ท่านทุกชุมชนทุกหมู่บ้าน
เยอะแยะมาก ค่ะ
ท่าน
อืม
ส่งบัตรทะเบียนบ้านมาเลยแล้วเราจะทำวงเงินให้เลย
ค่ะ
นะฮะขอให้ท่านมีพื้นที่หาพื้นที่ขายมีคนขายให้เรียบร้อยเรื่องเงินเรื่องลงทุนไม่ต้องห่วง
ค่ะ
เราจัดให้หมดนะฮะโครงการเราจะมีต่อไปเรื่อยๆนะครับขอให้ท่านตั้งใจทำมาหากิน ท่านอย่าคิดว่าท่านหมดโอกาสวันนี้ท่านมีโอกาสแน่นอนเราจะให้โอกาสท่าน
ค่ะ ค่ะ
ไปกู้ดอกเบี้ยร้อยละเยอะๆข้างนอกไม่ไหวนะครับวันนี้
อืม
ค่ะ
ขอให้ท่านรีบเลยวันนี้ผมเน้นนะฮะเน้นเลยว่าเราจะได้อะไรเราได้อุปกรณ์ครบเลยเปิดร้านขายได้เลยไม่มีปัญหาเลยวันแรกเนี่ยเรามีรายได้ทันทีสามารถที่จะทำงานวันแรกได้เลยเราแถมวัตถุดิบด้วยนะครับโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากนะแต่ที่สำคัญมันก็คือว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
ท่านอยากจะทำธุรกิจนี้ขอแนะนำท่านนะครับว่า ธุรกิจอะไรก็ดีทั้งนั้นนะฮะถ้าท่านตั้งใจ และที่สำคัญมันก็คือท่านมีทุนหรือยัง
อืม
อันนี้เป็นเรื่องของสำคัญนะครับคนเกิดมาเนี่ยอยากจะทำธุรกิจอยากจะขายก๋วยเตี๋ยวหรืออยากจะขายของชำหรือสุดแล้วแต่นะฮะ
ค่ะ
สุดท้ายต้องไปหาแหล่งเงินทุนคนจนจนจะไปกู้เงินเดี๋ยวนี้เขาต้องถามหา statement
อื
ใช่
ม
แล้วไปเช็คดูประวัติมีเครดิตบูโรติดนู่นติดนี่นะฮะเป็นหนี้ค้ำประกันนู่นค้ำประกันนี่เขาไม่ให้กู้แล้ว
ค่ะ โอ้โฮน่าสงสารค่ะ
นะครับก็ออกไปสู่ระบบ เงินข้างนอกเงินข้างนอกเนี่ยดอกเบี้ยแพงมากนะฮะที่เราเห็นทีนี้
ค่ะ
ยืมเงินมา10,000ผ่อนวันละ200ยืม 20,000 ยกตัวอย่างนะฮะ
ค่ะ
ไม่งั้นบางคนเนี่ยยืมเงิน 50,000 เนี่ยผ่อนเดือนละ 3,000 วันละ 3,000
โอ้โฮ
มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะอยู่ได้นะครับวันนี้ธนาคารอิสลามให้โอกาส
ค่ะ
รู้ความลำบากของประชาชน รองรับนโยบายของรัฐบาล คือท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่ท่านธีรศักดิ์สุวรรณยศเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ท่านได้เล็งเห็นโอกาสตรงนี้ท่านได้อนุมัติวงเงินทั้งหมดใน 2,500 ล้านเนี่ย
โอ
อย่างที่ผม้พูดเนี่ยให้ทุกคนคนละ
ค่ะ
50,000 จำนวน
ค่ะ
50,000 คนท่านลองคิดดูว่าวันนี้โอกาสของท่านมาถึงแล้ว ท่านเขียนชื่อนะฮะหรือว่าส่งบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน
ค่ะ
นะครับมาตามนี้นะฮะถ่ายรูป
ค่ะ
สถานที่ท่านจะขาย
อืม
แนบมาด้วย
ค่ะ
และส่งมาตามที่อยู่ของบริษัทข้างล่างนี้
อา
ที่อยู่นี้ท่านค่อยๆจดนะฮะจดไว้เลยและให้ท่านส่งเข้ามาเลยแล้วก็โทรบอกด้วยว่าเอ้ยส่งมาแล้วนะ
ค่ะ อ๋อมีโทรบอก
อยู่นี่ใส่เบอร์โทรตัวเองด้วยเราจะได้โทรกลับ
ค่ะ อา ค่ะ
นะครับอันนี้ได้แน่นอน
อ
ผมกล้าการันืตีว่าท่านรีบส่งนะครับเราเอาหมู่บ้านละ1จุด
ม แค่หนึ่งที่ต่อหนึ่งหมู่บ้านเท่านั้น
แค่หนึ่งที่นะต่อหนึ่งหมู่บ้านใครส่งก่อนได้ก่อน
ค่ะเอ
พี่น้องประชาชนทั่วประเทศท่านชมรายการนี้อยู่
๊
ท่านมีโอกาส
ค่ะ
แล้วไม่ใช่ว่าริบหรี่นะฮะอันนี้โอกาสจริง
เยอะมาก
ผมกล้าการันตีว่าไม่ได้ผมกล้าการันตีเลย
ค่ะ
นะฮะ
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ทุกคนต้องคว้าเอาไว้นะคะพี่ชนะคะแต่ขวัญมีคำถามปกติเวลาเราขอยื่นขอเงินกู้เนี่ยมันจะต้องมีคนค้ำประกันมีหลักทรัพย์มีอะไรมากมายเลย
ครับ กู้แบงค์ สำหรับโครงการนี้น้ำขวัญนะฮะ ท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่เนี่ยเขาบอกเลยว่าเปิดกรณีพิเศษ
อืม
เป็นกรณีพิเศษจริงๆสำหรับโครงการนี้และไม่มีธนาคารไหนทำ
ค่ะ
ท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่นะฮะท่านธีรศักดิ์ ท่าน เอาโครงการนี้ขึ้นมาทันทีเลยนะครับวันนี้ท่านหนึ่งนะฮะไม่มี
อืม
statement ก็กู้ได้
ค่ะ
เป็นหนี้เสียอยู่ตอนนี้นะฮะเป็นหนี้ NPL อยู่ตอนนี้ล้มละลายยังให้กู้เลย
อืม
นะครับท่านมีโอกาสทุกคนขอให้ท่านตั้งใจท่านบอกว่าท่านตั้งใจเท่านั้นและมีทำเลขายนะครับให้ท่านตั้งใจและมีทำเลขายบริษัทจะช่วยดูแลให้ทั้งหมด
ค่ะ ค่ะโอ้
นี่กล้ายืนยันว่าทั้งหมด
ค่ะนอกจากที่ขวัญทราบมานะคะจะเป็นความร่วมมือระหว่างแฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อชัยชนะกับธนาคารอิสลามยังมีบริษัททิพยประกันภัยจำกัดด้วย
ทิพยะเขาจะมาค้ำให้ โดยที่ท่านไม่ต้องหาคนค้ำมาเลย
อ๋อ ค่ะ
ไม่งั้นผมต้องบอกว่าส่งแต่บัตรทะเบียนบ้านมาท่านก็ได้แล้วถูกไหมทิพยะค้ำให้หมดเลย
อืม
วันนี้จะเป็นใครอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ให้หมด
น่าสนใจค่ะ
50,000 คนเท่านั้นเอง
ค่ะ
ครับ
ก็โชคดีจริงๆนะคะที่พี่ยุได้มีโอกาสรับมอบโครงการธุรกิจฟรีแต่เป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นแต่ถ้าใครสนใจนะคะตอนนี้รัฐบาลนะคะแล้วก็แฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อชัยชนะบวกกับธนาคารอิสลามแล้วก็ทิพยประกันภัยเขาให้โอกาสแล้วสำหรับใครก็ตามที่สนใจนะคะเพราะฉะนั้นก็ห้ามพลาดรีบติดต่อกันมานะคะ
เป็นตัวอย่าง ครับ ถูกต้องครับ
คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจในแฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อชัยชนะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 087 944 4448 089 059 8197 หรือ call center 02 926 6509 และเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ